สวัสดีค่ะทุกท่าน เนื่องด้วยศูนย์ศรีพัฒน์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ได้เห็นความสำคัญของการมีสุขภาพจิตที่ดีในองค์กรค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ พวกเราทีมจิตแพทย์จากศูนย์ศรีพัฒน์จึงมาพูดถึงในประเด็นนี้กันนะคะว่าสุขภาพจิตที่ดีในองค์กรเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร มีปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ เราจะสามารถสังเกตอารมณ์ พฤติกรรมความคิดของตัวเองได้ยังไง และก็สุดท้ายนะคะ จะเป็นเทคนิคในการดูแลสุขภาพจิตง่ายๆ ที่จะมาแนะนำกันค่ะ สุขภาพจิตที่ดีในองค์กรเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ นอกจากมันจะเป็นผลดีกับตัวบุคลากรในองค์กรเองนะคะ ก็ยังมีผลดีกับองค์กรด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในการทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของบุคลากรในองค์กรนะคะ ดีขึ้นจากการที่บุคลากรนะคะ รู้สึกว่ามีแรงจูงใจนะคะ แล้วก็มีส่วนร่วมในงานที่มากขึ้นค่ะสองนะคะก็คือทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆในองค์กรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะสามค่ะคือการทำให้เกิดนวัตกรรมในองค์กรเชิงบวกนะคะ เช่น การช่วยเหลือพึ่งพากัน การเป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกกัน ได้รับการยอมรับและก็การสนับสนุนค่ะ และก็ข้อสุดท้ายนะคะ การที่มีสุขภาพจิตที่ดีในองค์กรเนี่ยยังเป็นการทำให้ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลต่างๆของคนในองค์กรลดลงด้วยค่ะ จากการที่จะลดทั้งปัญหาการลางาน การขาดงาน และก็ปัญหาสุขภาพต่างๆที่เกิดขึ้นจากการที่มีสภาวะสุขภาพจิตที่ไม่ดีค่ะ โดยปัจจัยนะคะที่สำคัญต่อการที่บุคคลนะคะจะมีสุขภาพจิตที่ดีในองค์กรนะคะ หลักๆเนี่ยมีสามด้านด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สิ่งแวดล้อมนะคะ สอง ตัวลักษณะขององค์กรเอง แล้วก็ สาม ตัวของบุคคลค่ะ ซึ่งแต่ละองค์กรนะคะ ความสำคัญหรือว่าสัดส่วนของปัจจัยต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปตามลักษณะของแต่ละองค์กรค่ะ ปัจจัยด้านที่หนึ่งนะคะก็คือปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมในองค์กรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สภาพแวดล้อมทางกายภาพนะคะ แสงสีเสียงที่เหมาะสมก็ส่งผลกับสุขภาพจิตของพนักงานในองค์กรได้ค่ะ ข้อสองนะคะคือปริมาณงานค่ะ การที่องค์กรนะคะช่วยดูแลให้บุคลากรในองค์กรเนี่ยมีหน้าที่ภาระงานที่เหมาะสมไม่โอเวอร์โหลดเกินไปนะคะ ก็จะสามารถช่วยป้องกันและก็ลดภาวะความเครียดจากการทำงานได้ค่ะสามนะคะก็คือความยืดหยุ่นค่ะ ความยืดหยุ่นในสถานที่ทำงานนะคะ หมายถึงชั่วโมงการทำงานที่ยืดหยุ่น การมีเวลาให้พักผ่อน การแบ่งปันความช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถช่วยให้บุคคลในองค์กรเนี่ยได้มีความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงาน และก็ชีวิตส่วนตัวได้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการแสดงความยอมรับและก็การให้ feedback อย่างเหมาะสมค่ะ เพื่อที่จะสร้างความพึงพอใจนะคะในการทำงานให้กับตัวบุคคลมากขึ้นค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะของปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือวัฒนธรรมองค์กรที่ดีค่ะ เช่น วัฒนธรรมที่มีการช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันนะคะ ก็ ถือว่าเป็นปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีในองค์กรค่ะ ปัจจัยด้านที่สองนะคะคือปัจจัยด้านองค์กรค่ะ โดยอันดับแรกนะคะก็คือการที่มีผู้นำที่ดีในองค์กรค่ะ การที่เรามีผู้นำที่ดีมีประสิทธิภาพนะคะ เช่น สามารถให้การสนับสนุน ให้การช่วยเหลือ แล้วก็สามารถสื่อสารกับบุคลากรในองค์กรได้อย่างตรงไปตรงมาค่ะ ก็จะช่วยให้บุคลากรนะคะมีสุขภาพจิตที่ดีค่ะสองนะคะก็คือมีความผูกพันของพนักงานค่ะ โดยนะคะโดยที่การที่พนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะในการทำงานต่างๆ มีส่วนร่วมในการตัดสินใจ มีโอกาสในการเติบโตแล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ ก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดีของคนในองค์กรด้วยค่ะ ข้อสามนะคะก็คือมีการจัดการภาระงานที่ดีค่ะ โดยการจัดหาทรัพยากรนะคะ มีการสนับสนุน แล้วก็มีการส่งเสริมสมดุลนะคะ ระหว่าง <laughs> ชีวิตส่วนตัวกับการทำงานค่ะข้อสี่นะคะก็คือการมีส่วนร่วมแล้วก็มีความหลากหลายค่ะ โดยองค์กรนะคะควรที่จะพยายามเห็นคุณค่าแล้วก็เคารพความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ และให้โอกาสที่เท่าเทียมกันกับทุกๆคนในองค์กรนะคะ ข้อห้าค่ะคือการสื่อสารค่ะ การสื่อสารที่ชัดเจน การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพระหว่างคนในองค์กรนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพจิตของคนในองค์กรดีขึ้นค่ะ ข้อที่หกนะคะคือการสร้างวัฒนธรรมบวกในองค์กรค่ะ เช่นการช่วยเหลือกัน การแบ่งปันกันนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพจิตที่ดีในองค์กรเกิดขึ้นด้วยค่ะ สองข้อสุดท้ายนะคะก็คือการที่องค์กรนะคะให้ค่าตอบแทน และก็ค่าชดเชยที่ยุติธรรมแก่บุคลากรในองค์กรนะคะ สุดท้ายค่ะคือการสร้างความรู้สึกมั่นคงในหน้าที่การงานค่ะ ซึ่งจะช่วยให้บุคลากรนะคะลดความวิตกกังวล และก็ลดความเครียดเกี่ยวกับโอกาสในการทำงานด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นปัจจัยด้านตัวบุคคลค่ะ ที่ก็นับว่าเป็นปัจจัยด้านที่สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยนะคะถ้าบุคคลในองค์กรเนี่ยมีการตระหนักรู้ในตัวเองนะคะ หมายถึงรู้ในความคิดความรู้สึกพฤติกรรมของตัวเองเนี่ยก็จะช่วยให้บุคคลนั้นเนี่ยสามารถที่จะจัดการความเครียดที่เกิดขึ้นได้ค่ะสองนะคะการที่บุคคลค่ะมีทักษะการเผชิญปัญหา และก็การจัดการปัญหาที่ดีนะคะ เช่น การมีสติ การมีเทคนิคในการผ่อนคลายความเครียด มีเทคนิคในการจัดการอารมณ์ของตัวเองนะคะ ก็จะสามารถทำให้สุขภาพจิตของบุคคลเนี่ยดี แล้วก็สุขภาพจิตโดยรวมในองค์กรดีด้วยค่ะสามนะคะคือการที่บุคคลค่ะมีความยืดหยุ่นค่ะ ความยืดหยุ่นนะคะก็จะหมายถึงความสามารถในการฟื้นตัวจากความทุกข์ยากนะคะ แล้วก็การปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งถ้ามีปัจจัยด้านนี้เนี่ยก็จะสำคัญมากๆเลยค่ะ ในการที่ว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาต่างๆเนี่ยตัวบุคคลก็จะสามารถผ่านแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ปัญหาต่างๆไปได้ค่ะสี่นะคะคือการที่ตัวบุคคลค่ะมีขอบเขตที่ชัดเจนค่ะระหว่างชีวิตส่วนตัวและชีวิตการทำงานค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สำคัญมากเลยนะคะ ที่จะสามารถทำให้บุคคลเนี่ยสามารถ ปรับสมดุลมีสมดุลแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็การทำงานค่ะ นอกจากนั้นนะคะการที่ตัวบุคคลเองนะคะมีเครือข่ายสนับสนุนหรือว่าเป็น Social Support Social System นะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนคนรักเพื่อนร่วมงานนะคะก็จะสามารถช่วยให้จัดการความเครียดและก็มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นได้ค่ะและปัจจัยด้านบุคคลข้อสุดท้ายนะคะก็คือการที่เราดูแลตัวเองค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเช่นการออกกำลังกายนะคะการพักผ่อนให้เพียงพอการรับประทานอาหารที่ดีนะคะปัจจัยต่างๆเหล่านี้ค่ะก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตและก็ป้องกันความเหนื่อยล้าป้องกันการความเครียดความกดดันที่สะสมจากภาวะการทำงานได้ค่ะ
หลังจากฟังในเรื่องของความจำเป็นนะครับของการใส่ใจสุขภาพจิตในองค์กรไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมารู้จักกับคำคำหนึ่งที่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพจิตนะฮะคือคำว่าความเครียดนั่นเองนะครับซึ่งความเครียดนะครับถ้าเราไปศึกษาเกี่ยวกับความเครียดและการทำงานนะฮะก็มีการศึกษากันมาอย่างยาวนานแล้วนะครับและเราจะพบว่าระดับความเครียดที่พอเหมาะนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานนะครับของของพนักงานเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคงความสนใจนะครับมีแรงบันดาลใจรู้สึกมั่นใจในตัวเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับระดับความเครียดที่เกิดขึ้นต่อเนื่องและมากเกินไปนะครับก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของบุคลากรนะครับทำให้รู้สึกหนักหน่วงเกินไปนะครับอ่อนล้าอ่อนแรงนะครับไปจนถึงความวิตกกังวลและปัญหาอื่นๆตามมานะครับดังนั้นการ balance นะครับในระดับความเครียดในที่ทำงานให้ระดับพอดีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะฮะแล้วความเครียดแบบไหนนะครับที่ทำให้ balance ของเราเสียไปได้นะครับเช่นจำนวน workload นะครับจำนวนงานที่มากเกินไปนะครับหรือความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งหรือกลั่นแกล้งในองค์กรนะครับก็จะทำให้เกิดความเครียดเหล่านี้ได้นะครับนอกจากนี้นะครับในด้านทักษะส่วนบุคคลนะครับถ้าบุคคลที่ปฏิบัติงานนั้นๆนะครับขาดทักษะนะครับเป็นพนักงานใหม่นะฮะหรือการขาดความสามารถขาดทักษะในการจัดการความเครียดนะฮะลักษณะงานของเขานะครับมีโอกาสที่จะร่วมตัดสินใจได้น้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้ามันไม่ balance กันก็ส่งผลให้เกิดความเครียดแก่ผู้ปฏิบัติงานได้ครับทีนี้นะครับเมื่อแต่ละคนเกิดความเครียดเกิดขึ้นแล้วนะครับเราจะสังเกตนะครับอาการตนเองได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าอาการที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากความเครียดนะครับสามารถสังเกตได้ทั้งจากในระดับบุคคลนะครับและในระดับองค์กรนะครับระดับบุคคลนะฮะอาทิเช่นในส่วนของอาการทางกายนะครับอาการการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมนะครับในด้านขององค์กรนะครับอาจจะสังเกตเห็นได้จากอัตราการมาสายนะครับหรือว่าการลาออกนะฮะไปจนถึงในเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานที่ลดลงนะครับรวมถึงปัญหาการขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งในองค์กรอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะลงเนื้อหาในส่วนของบุคคลมากขึ้นนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงในระดับบุคคลเนี่ยสามารถสังเกตได้ยังไงบ้างนะครับในด้านของการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์นะครับบุคคลนั้นๆอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ที่หงุดหงิดง่ายขึ้นนะครับเศร้าเบื่อนะครับกังวลนะครับเมินเฉยนะครับก็คือรู้สึกเฉยๆกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในองค์กรเราเลยนะครับแบบช่างแม่งอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะฮะถัดมานะครับในเรื่องของพฤติกรรมนะครับคนที่มีความเครียดมากเกินไปนะครับอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอย่างเช่นมางานสายบ่อยขึ้นนะครับลางานบ่อยขึ้นนะฮะมีการใช้สารเสพติดนะครับไปจนถึงในเรื่องของการเก็บตัวแยกตัวนะครับการกินที่ผิดปกติไปนะฮะในส่วนของอาการทางกายกันบ้างนะครับบางคนอาจจะเริ่มมีอาการนอนไม่หลับนะครับรู้สึกอ่อนเพลียง่ายใจสั่นนะครับกระสับกระส่ายไปจนถึงอาการปวดตามกล้ามเนื้อนะฮะหรือปวดศีรษะเป็นต้นนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีอาการเหล่านี้ต่อเนื่องนะครับแนะนำว่าควรนะครับในการหาเทคนิคนะครับในการผ่อนคลายความเครียดลองจากที่เราเคยชอบที่เราเคยใช้ได้ผลก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะนอกจากนี้นะครับควรเข้าไปประเมินติดตามอาการนะครับอาจจะใช้จากเว็บไซต์ศรีพัฒน์ก็ได้นะครับในส่วนของแบบประเมินในเรื่องของอารมณ์เศร้านะครับแบบประเมินความเครียดหรือแบบประเมินความวิตกกังวลเพื่อที่จะเป็นการมอนิเตอร์นะครับอาการตัวเองได้อีกทางหนึ่งนะฮะแล้วก็จะได้รับคำแนะนำจากแบบประเมินด้วยนะครับว่าตอนนี้เราควรปรึกษาแพทย์หรือยังนะครับหรืออีก choice หนึ่งนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเราเครียดมากแล้วนะครับก็สามารถเข้ารับการปรึกษากับแพทย์นะครับยังโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากปัญหาความเครียดจะทำให้เกิดอาการดังกล่าวแล้วนะครับความเครียดสะสมอย่างยาวนานนะครับจะนำไปสู่โรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะคะโรคที่พบบ่อยนะครับหลังจากการทำงานที่เครียดมากอันดับแรกเลยก็คือโรคซึมเศร้านะครับผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วเนี่ยมักจะมีอาการในเรื่องของอารมณ์เศร้านะครับหรือเบื่อหน่ายต่อเนื่องเกินสองสัปดาห์ร่วมกับอาการอื่นๆอาทิเช่นอ่อนเพลียนอนมากเกินไปนอนไม่หลับนะครับกินจุนะฮะหรือว่าเบื่ออาหารก็ได้นะครับสมาธิการทำงานที่ลดลงนะครับบางคนอาจจะมีความรู้สึกอยากตายอยากหายไปเข้ามาได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับโรคถัดมาที่อาจจะเจอได้บ่อยไม่แพ้กันนะครับก็คือในเรื่องของโรคที่เรียกกันว่า พี ที เอส ดี นะครับหรือว่าอาการเปลี่ยนแปลงของร่างกายครับหลังเราประสบเหตุที่เป็นอันตรายหรือว่าเหตุที่เรียกว่า trauma นะครับหลังจากเจอเหตุการณ์เหล่านี้นะครับหลายคนจะมีร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตื่นตัวง่ายนะครับนอนไม่หลับนะครับคิดถึงเหตุการณ์ร้ายๆนั้นซ้ำๆนะครับรวมถึงอาจจะฝันร้ายได้อีกด้วยนะครับดังนั้นนะครับถ้าท่านคิดว่าอาการที่เกิดขึ้นกับตัวท่านอยู่ในเกณฑ์การเป็นโรคแล้วนะครับอย่าลืมปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงทีครับ
ครับก็สำหรับส่วนสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับความเครียดขององค์กรนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับก็คือการจัดการความเครียดในองค์กรนะครับผมซึ่งก็จะขอแบ่งเป็นสองส่วนนะครับเป็นสองทักษะใหญ่ๆนะครับทักษะแรกก็คือทักษะในการแก้ปัญหานะครับหรือก็คือ problem solving นะครับผมในส่วนที่สองก็คือทักษะในการลดระดับความเครียดด้วยตัวเองนะครับหรือว่า stress reduction นะครับซึ่งทั้งสองส่วนนี้เนี่ยจริงๆก็มีความสำคัญทั้งคู่แล้วก็ควรที่จะมีสมดุลที่เหมาะสมนะครับยกตัวอย่างเช่นในบางคนเนี่ยก็ อาจจะมีทักษะในการแก้ปัญหาที่ดีมากครับแต่ว่ายังมีทักษะในการลดระดับความเครียดด้วยตัวเองเนี่ยที่ยังไม่ดีก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาในภายหลังได้ครับผมเพราะฉะนั้นการสังเกตตัวเองว่าตัวเองยังขาดทักษะในส่วนไหนครับผมและเพิ่มทักษะตรงนั้นก็สามารถช่วยทำให้จัดการความเครียดได้ดีมากขึ้นครับก็จะไปส่วนแรกก่อนนะครับก็คือทักษะในการแก้ปัญหานะครับผมเราเชื่อว่าในเวลาที่เรามีความเครียดเกิดขึ้นเนี่ยมักจะเกิดจากเวลาที่เรามีปัญหาเข้ามาครับผมเพราะฉะนั้นการจัดการปัญหาเนี่ยก็สามารถช่วยลดความเครียดได้ครับผมซึ่งแต่ละคนก็มีความสามารถในการจัดการปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยแตกต่างกันไปครับผมแต่ว่าก็จะมีเทคนิคในการช่วยเพิ่มทักษะตรงนี้ได้ง่ายๆนะครับผมอันที่ทำได้ง่ายที่สุดนะครับผมก็คือการเขียนปัญหานั้นออกมาครับผมการเขียนปัญหานี้อาจจะเขียนใส่กระดาษก็ได้อาจจะจดใส่มือถือก็ได้นะครับผมแล้วลองให้เวลากับตัวเองครับค่อยๆพิจารณาปัญหานั้นถ้าเป็นไปได้ก็ลองแจกแจงครับผมว่าปัญหานี้สามารถแบ่งย่อยเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆยังไงได้บ้างครับผมแล้วตัวคุณจะสังเกตได้ว่าปัญหาที่ดูใหญ่มากในหัวของเราครับจะสามารถดูเล็กลงได้และดูจัดการได้ง่ายมากขึ้นครับการฝึกทักษะนี้ซ้ำๆครับผมจะทำให้คุณสามารถจัดการปัญหาที่ดูใหญ่ในแต่ละวันเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ทำให้ความเครียดต่างๆเนี่ยลดลงได้มากขึ้นครับ สำหรับส่วนที่สองครับผมก็คือทักษะในการลดระดับความเครียดด้วยตัวเองครับผมอย่างที่พูดมาก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือเวลาที่คนเราเครียดเนี่ยก็มักจะเกิดจากปัญหาที่เข้ามาครับแต่เราจะพบว่าในชีวิตจริงเนี่ยปัญหาไม่สามารถจัดการได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเราจะพบว่าปัญหาบางส่วนเนี่ยเป็นปัญหาที่ไม่สามารถจัดการได้อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหานั้นเป็นจากสภาพแวดล้อมอื่นๆของเราหรืออาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากคนอื่นครับเพราะฉะนั้นในการรับมือกับปัญหาที่ไม่สามารถจัดการได้ด้วยการลดระดับความเครียดด้วยตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญครับซึ่งเทคนิคในการจัดการระดับลดระดับความเครียดด้วยตัวเองเนี่ยก็จริงๆก็สามารถทำได้โดยวิธีทั่วไปครับอย่างแรกเช่น การมีเวลาให้กับตัวเองได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ในแต่ละวันครับผมอาจจะมีเวลาว่างในแต่ละวันเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็มีเวลาในการทำกิจกรรมที่ตัวเองชื่นชอบในแต่ละวันครับก็สามารถช่วยในในการลดระดับความเครียดได้ครับหรือการที่เรามีเรื่องเครียดแล้วสามารถระบายหรือว่าบ่นให้กับคนที่ไว้ใจได้ก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันนอกจากนี้ครับผมการดูแลสุขภาพทางกายเองเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันครับการกินอาหารให้ครบห้าหมู่การกินอาหารที่ดีการนอนให้การนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับผมก็สามารถช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำให้ความเครียดต่างๆลดน้อยลงได้เช่นเดียวกันครับ ในที่นี้สำหรับคนที่ต้องการเทคนิคหรือว่าต้องการเครื่องมือที่จะสามารถจัดการความเครียดได้ดีมากขึ้นครับผมก็จะมีเทคนิคมาแนะนำสองเทคนิคครับผมเทคนิคแรกก็คือเทคนิคการหายใจครับผมเทคนิคการหายใจสามารถทำได้ง่ายๆครับก็คือการหายใจเข้าออกลึกๆครับโดยวิธีก็คือหายใจเข้าสี่วินาทีครับผมหลังจากนั้นกั้นหายใจเอาไว้สี่วินาทีแล้วหายใจออกอีกสี่วินาทีครับลักษณะจะเป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมครับผมเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า box breathing ครับผมการทำแบบนี้ซ้ำๆครับตัวคุณจะสังเกตได้ว่าจิตใจที่ฟุ้งซ่านอยู่ครับค่อยๆกลับมาจดจ่อที่ลมหายใจแล้วคุณจะสังเกตได้ว่าความเครียดสามารถลดลงได้ในทันทีครับการฝึกทำแบบนี้ซ้ำๆครับจะทำให้คุณสามารถจัดการความเครียดในแต่ละวันที่เข้ามาได้ดีมากขึ้นครับ อีกเทคนิคนึงที่สามารถทำได้เหมือนกันครับผมก็คือการเขียนเรื่องราวดีๆในแต่ละวันครับโดยวิธีก็คือในแต่ละวันครับเมื่อจบวันครับให้ลองพิจารณาในวันนี้ครับผมว่ามีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้างครับผมให้ลองเขียนใส่สมุดหรือว่าอะไรก็ได้ครับทั้งหมดสามข้อครับผมโดยสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องดีๆนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆก็ได้นะครับผมเช่นวันนี้อากาศดีวันนี้เรามาทำงานทันวันนี้เราไม่ได้โดนหัวหน้าว่าหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆครับผมหลังจากนั้นครับผมให้พิจารณาแล้วก็ตอบกับตัวเองต่อหลังจากนั้นครับว่าในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นสามอย่างนี้ครับผมตัวเรามีตัวเรามีส่วนที่ทำให้เกิดเรื่องดีๆนั้นยังไงบ้างครับผมยกตัวอย่างเช่นในวันนี้เรื่องดีๆที่เกิดขึ้นคือได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าที่ดูสวยครับผมก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเราเองครับที่ได้ตื่นเช้าออกมาแล้วเห็นพระอาทิตย์ขึ้นทันนั่นเองครับผม ก็อยากให้ทุกคนลองนำเทคนิคที่แนะนำในวันนี้นะครับผมลองไปปรับใช้ดูนะครับผมและลองสังเกตดูนะครับว่าตัวคุณสามารถจัดการความเครียดที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้ดีมากขึ้นไหมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ